แม่งจะมาฝั่งไหนวะ
เฮ้ย
อุ้ยเฮียแม่งจะตัดมาทำเฮีย
เอ้า ชีพแล้ว เอ้ย
ไหนจำสะเกินไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยเว้ย
พี่เคน
ไม่ต้องจำไอ้แค่นี้กูใจเต้นเลย
พี่ดันประตูไว้ย
ขอสักดอกดีไอ้นี่แหละ
กระแพงฝากที่เหลือด้วยนะ
มันอยู่ในห้องอันนั้นน่ะต้องไปดูในห้องนั้นน่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เคนไอ้เคนไอ้เคนช่วยด้วยช่วย ปิดปิด โอ
เอ้ย้
ย
เอาแล้ว
เอ้า
หน้าปกไม่เห็นได้เหมือนของจริงเลยวะ
โอ้ผมฉันตื่นอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหยโอ้ย
เหี้ยเอาเหี้ยแม่งจับไอ้เหี้ย
ใครเนี่ย ใครวะเนี่ย
เฮ้ยใครขับรถวะ
อะไรพวกมึงเห็น cutscene กันคุยไม่เห็น
ใครขับรถ
cutscene เลยอ่ะรอโหลด map เลย
แล้วใครขับเอ้ยเชี่ยแม่งเหมือนเจสันมากเลยว่ะกำแพง
เอาแล้ว จริง
เฮ้ยเปิดไฟบนรถมันได้เว้ย
แป๊บนึง
อย่าเลยพี่เดี๋ยวมันรู้เราตื่น
แป๊บนึงกูเพิ่งตื่นใจเย็นกูยังไม่ตื่นเลย
อ่า
เอากูอยู่บนรถ
มันพามาร้านแก๊สเหรอร้านเติมน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน ค้างเลย
พาปั๊มเติมน้ำมันเฉย
อ่ะ แล้วไงต่อ
ให้ทำอะไรวะเนี่ย
อ่ะกูเห็นไอ้
ตามถนนไปทำทางถนนไปแล้วเราฟาร์มของก่อน
เริ่มเกิดแล้วเริ่มเกิดแล้ว
ตอนนี้พี่ยังอยู่หน้าจออยู่เลยกูเห็นพวกเองยืนอยู่แถวร้านน้ำมัน
ประตูล็อก เขาบอกว่าให้ตามทางตรงถนนไปพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรมักมือชดเลย
ไอ้ยตรงนี้มีกุญแจเจอกุญแจละ
เนี่ยมาเปิดห้องมาเปิดประตูข้างหน้าหน่อย
จะได้ งั้นไหม
ได้ได้ได้กำลังไปกำลังไป
นั่นดิ มันใช่เราซ่อมรถปะ
เขาบอกให้ตามทางถนนไปผมว่าไม่ใช่เราขับใครไม่รู้เนี่ย เปิดประตูสิเออ
น่าใจบูม ไปเติมของ
นี่เกลือ
ไปอะไรข้างล่างอ่ะเอาท่าน
แล้วคือแบบเมื่อกี้กูยังอยู่โรงเรียนอยู่เลย
โอ้โห ถ่านมันเยอะจังวะ
นี่ใครอะ
มันแหลกฐานนั่นแหละ
แผนที่เนี่ยได้แมปละ
กดอะไรอ่ะ
คงจะมีประโยชน์ทีหลัง
เอามีประโยชน์ที่หลังด้วยมึงไม่ให้กูดูตอนนี้วะ
เก็บไปให้หมดเลย เก็บไปได้จะได้ไม่แหลกเอาเก็บไม่ได้ด้วยเจริญ
ไป
ไปกันดีกว่า มันบอกให้ตามทางถนนไป แล้วเรามีรถทำไมเราไม่ใช้รถ
มันรถมันใช้ไม่ได้
รถมันเปล่า
นั่นสิ ตามทางถนนไป
วิ่งกันนี้ไอ้
ผมได้ยินเสียงไอ้บูม
รถก็มีแต่ต้องเดินตีน
มันเสียงไอ้บูมใช่ไหมเอา
ไม่เสียงมึงวิ่งไอ้สัส
นี่อะไรเนี่ยแล้วประตรงนี้มันปิด
ไอ้เหี้ยเหมือนวิ่งขึ้น
ถนนปิด
โอ้
เขาเชียงใหม่ไอ้สัส
ใจจะวาย
อ้าว
เอา
เหี้ย
เอ้า
อะไรเนี่ย
เราโหลดคัดซีเลยหน้ามือตามัวขาจะเป็นลมกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายอาหารไม่ย่อยกดเกิน
หน้ามืด
ปวดท้อง
มีอีกไหม
เอาอะไรเนี่ย
มันมีอีกด้วยเหรอ
นึกไม่ออกแล้ว
อะไรกูโดนลากปะเนี่ย
ไม่เรา
ไม่ว่าเราน่าจะเดิน
เป็นไรอ่ะอันนี้เราหน้ามืดเหรอ
น่าจะหน้ามืด
อ๋อเราเดินอยู่แล้วก็เฮ้อ
เออ
เฮ้ยเหี้ย
อ๋อ
อะไรเนี่ย
มึงหยุดซูมหน้าไปอย่างงี้ดิเหี้ย
เอาเราต้องไปทางไหนอ่ะ
เออ
น่าจะขึ้นข้างบน
ข้างบนเหรอ
ไม่ใช่ ลงล่าง
ทางลงล่าง
แล้วตัวละครมันเดินขึ้นมาทำไมวะ
นั่นสิลงเลย
เอองงแม่ง
กูจะเป็นลมกูไม่ชอบไปตรงที่ว่ามันวิ่งแล้วจอขาวมองยาก
จริงคือเราวิ่งนานๆตาอันเบิร์นด้วยนะ
รอเลย
ใช่ละ
อืม
เออแล้วก็หยุดวิ่งเลยเดินเอาก็ได้เสพ
อ่ะทีนี้เสพเห็นตอนแรกวิ่งกันที่หายแบบ
ใส่
<laughs> มันมาแล้วมึงจะวิ่งไหมล่ะ
อันนี้โรงงานผลิตนิวเคลียร์เหรอ
ไอ้เฮียโรงงานหรืออะไรเนี่ยกูนึกว่าป้าคนรวยไอ้สัตว์ นี่มันไอ้นี่เอ้ยเฮียเปิด
เฮ้ย
นิส
ไม่
อะไรอ่ะ
สัน
รถ
เอาบัตรครับ
ดัง <laughs> What the hell นั่นมันอะไรวะน่ะ
เข้าเลย
เอาเราเข้าบ้านคนอื่นมั่วซั่วแบบนี้จะดีเหรอเข้าไปข้างในโรงพยาบาลบ้า
เฮ้ย ไม่สนอันนี้ปะอันนี้มันได้
เดี๋ยว
อันนี้คือโรงพยาบาล
อันนี้มันพับจี
โรงพยาบาลบ้า
บ้า
อันนี้มันพับจี
ถามจริง เอ้า
เอาบุญมอก
นี่
อ๋อโหลด
เลย
นี่ไงแบง
เลย
บ้านคนรวยพับจี
โอ้โห
เฮียกูจะเป็นลม
ในที่สุดก็มีที่นอนฉันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วขอนอนเลย
ได้เวลามึงไม่รู้แสดงว่า
โอ้โหมาแกนอนที่อย่างเงี้ยนะ
เออ
ที่นอนเนี่ยเป็นที่นอนของไอ้บูม
ทุ่งแช่เลยจังหวะนี้
มึงเตรียมตัวโดนเซ็ตเยี่ยวเสี่ยวเมียวเอ้ยเปิดไฟฉายตอนนอนได้ด้วยไอ้คนเหี้ยเลย
ไหนวะเอาเปิดได้จริง
เฮ้ยมันโหลดแปลกๆนะเนี่ย
ได้เวลามาแล้วมาแล้วไอ้บูม ไอ้บูมคานมาแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ยัง เฮ้ยใครอยู่ข้างบนอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
มึงเห็นได้ยังไง
ไอ้บูม
ไอ้บูม
มันมีคนอยู่ข้างบนอ่ะ Explore the Asylum คืออย่างวะ
ให้
โอ้โห
ทำการ export ก็คือนำออกไปเอานี้ออกไปอ่ะเฮ้ยมี puzzle แน่นอนอ้าว ฮะ พวกมึงไปไหนอ่ะ
เดินสำรวจ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีของมันมีตัวไอเนี่ย อะไรอ่ะ คล้ายๆกล่องเด็กอ่ะกล่องเมื่อกี้เนี่ยกูเก็บไปแล้วอ่ะมันเลข3อ่ะ เฮ้ยแม่ง
อะไร
สัตว์แม่งรถเข็นดิอ่ะ
งู โอ้ เซนเซอร์ delay นะ
ไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมเลยมันจะด่าตอนไหน
กูจะรู้ว่าจะพูดมาเหี้ยแม่งไอเนี่ยอันหนึ่ง
มีผม ได้หมีชมพูตัวหนึ่ง
อันนี้ก็เอามือเก็บไปเลยมือเก็บไปเลย
L ไอ้เหี้ยเช้าๆก็ล่อกูซะแล้วไอ้เหี้ย อะไรอ่ะมี เปิดประตู
น่ากลัว
ออกไปที่ไฟเหรอ เขาจะออกมา
เก็บ
หุ้ยเหี้ยโอ
มึงตายแล้วเสียงแล้ววะ
้ โห
เขาจะออกมาเฉพาะตอนที่ไฟดับนี่ใครเนี่ยอันนี้ใครไม่รู้เป็นผู้ชาย
วิ่งถอยหลังเลยเมื่อกี้ ไอ้เคนระวังนะ
ผมสีน้ำตาล
มันจำสแก
ดวงตา
ดำขนาดไหนกันเชียววะ
ดวงตาสีฟ้าสูง305เซนติเมตรหนัก 125
เมื่ อกี้ไงกู
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไอสัตว์
โดนแล้ว350อะ
เฮ้ย พวกมึง
มันจะกลัวความสูง
ดูนู่น
ว่า
ไหนอะ
มัน
ดูเด็ก
บอกว่ามัน sensitive กับ lamp หรืออะไรสักอย่าง
แรมอะไร
เนื้อแรมคือเนื้อเอ้ยอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่ปะเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยไม่มึงตายแล้ววะไอสัตว์ควยแพ้มึง
ใครวะเดี๋ยวกูตบแม่ง <laughs>
เดี๋ยวมึงเอามาตะขับมาเป็ดดึงโอเคเลย
ตกใจหมดเลย
ไม่ได้เจอแล้วตกใจเสียง
กูถ้ากลัวไปตัดคลิปกูไม่ต้องใส่แล้วละไอ้ผงเอฟเฟกต์เซนเซอร์อะไรใช่ไหม
เอ้ยอ่อนต้องจับไอ้อ่อนต้องเอามาวางให้ครบปะ ชัวร์เลย
โอ้โห
เอาอยู่ก็เพิ่งซูมเอา อะไรอ่ะ ฮะ
เออ
อ๋อคือเราต้องไปเอากุญแจสุดท้ายปะ
ใช่
ไม่แล้วเอาไงอ่ะ
เราต้องทำ puzzle อะไรก่อนนั้นให้เสร็จก่อน
นั่นสิ ผมก็สงสัย
แล้วคืออันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วประเด็นคือกูยังมองไม่ทันเลยเรียง
หมีคืออะไรอ่ะ
ลิฟต์
แล้ว
ลิฟ
ฮะ
นี่ไง
มันให้เราทำ
อะไรอ่ะ
ใส่
puzzle สามอันนะ รีบเกิน
ฮะ ให้เปิดประตู ไปด้วย
เฮ้ยอ๋ออันนี้เหรอ
นี่อะไร 1 1926 196 1947
หนึ่ง อะไร
อันนี้อะไรอ่ะแป๊บนึง
ใครเก็บ อันนี้หมีที่เราเก็บมาแต่เราเก็บมาไม่หมดต้องไปเก็บให้หมด
โอ้โหแล้วมืดอย่างนี้ไอ้เหี้ย
1936 196เฮ้ยเสียงอะไร
ใครก็ปิดประตูเล่นไว้ยี่อย่างนี้
เปิดประตูไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยนี่อ๋อนี่ไง อ๋อกูรู้แล้ว1 2 1 2
เอ้ยแย่ละเราไฟดับ คนบ้าออกมาเปล่าวะ
6แป๊บนึง
มันมีคนบ้าคนหนึ่งผมอ่านมันบอกว่ามันจะออกมาตอนไฟดับ
6 2 6 2 5 3อีกอันหนึ่งก็อีกสองอันก็อีกอันหนึ่งก็เดาได้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาแล้วว้าว
อ้ากูโดนหลอกแล้ว
โอ้โดนกันหมดเลยไอ้เคนโดนปะ
ไม่โดนกูนั่งแก้ puzzle อยู่
ไอ้กำแพงตายยัง
ผมเจอหมี ยังรอดอยู่
อ๋อ
สี่
ผ่านไปเดียวเลยตายยัง
เหลื อส้มหรือเหลือเหลืองอันนึงอ่ะ
ไม่ ไม่เป็นห่วงน้องนะ คือน้องเจอผีปุ๊บ
เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอ้า
บอกกระแพงตายยัง
ว
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครเขา warp กลับมามึงโดนเหี้ยอะไร
ไอ้นั่นแน่เลยคนบ้าที่ผมบอกอ่ะมันสูง305เซน
เออ ไอ้นั่นแหละที่พี่โดนย้ำมือแก
5 minutes later.
นี่
โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้กูตาย
โอ้
วาร์ปกลับปะ
กูยังไม่เห็น กูยังไม่เห็นอะไรเลยว่ามึงเห็นอะไรกันวะ
เฮ้ย
ผมโดนผีหลอก
กูเจอ 1966แปะอยู่นี้เอากูเก็บเลย
ไหนวะ
มันต้องหาห้องอะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ
ห้องแดงเลยกูได้เจอสีเหลืองแล้วครบแล้ว
เชี่ยแล้ว
ตายไม่หยุดเลย
เอ้ยโอเคกูแตกแล้วหนึ่งอ๋อคือแบบ
มึงเจออะไรกันวะกูไม่เห็นเหี้ยเลย
ให้ไปอยู่ตรงแสงสว่างเหรอ
เอ้า คืออะไรอ่ะเรา พี่เคนไม่ตุยอ่ะ
ไม่รู้คือแบบเมื่อกี้เหมือนพี่เห็นมันยืนอยู่ใช่ไหม
ไม่ ยังไม่เจอกูยังไม่เจออะไรเลย
อะไรอ่ะ
เอาไม่ใส่รหัสอ่ะเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเรียบร้อยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเอาใครเขากดล่ะ
อะไร
5 1 2 3 4 5ก็ถูกแล้ว5 2แป๊บนึงจะบังเลยกูมองไม่เห็น5
อ๋อ
2 6แป๊บนึงนะมันสีมันมึงจะเอาสีแดงมาติดทำไมวะมองไม่รู้เรื่องหนึ่งอ่ะถูกเขียวเขียวไหน
อ๋อ
ห้าสองหนึ่งสอง
เนี่ยเขียวสาม อันนี้สี่
โอ้ย
ก็ถูกดิ อันนี้ห้า
หายใจไม่ทั่วท้องเลยกู
มันมีสองฟ้านะ มันจะมีฟ้าอ่อนฟ้าอ่อนสอง
ก็กูงง ก็กูงงอยู่ว่าฟ้าไหนอันนี้ฟ้าเข้มอันนี้สี่ อันนั้นน่ะสอง
puzzle อะไรไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
แล้วก็สีขาวหกสีเหลือง
อันนี้หนึ่ง
คืออะไรอ่ะ
หนึ่งเขียวสาม
ให้กูยืนดูมั่งดิ
เขียวสาม
ชมพูห้าสามสี่ห้า
ก็ถูกกันเนี่ย
หมายความ
คืออะไร
แล้วไงอ่ะ
ว่าเราคงจะผิดตรงภาพนี้เราเก็บภาพมาไม่ครบเหรอ
เออยังเหลืออีกภาพหนึ่ง
เอาแล้วไงไอ้เฮียเออ
เมื่อกี้พี่ไปเก็บมาได้ภาพหนึ่งตอนแรกมีภาพเดียว
เมื่อกี้พวกมึงตอนพวกมึงออกไปพวกมึงไม่ได้เปิดไฟฉายใช่ไหม
เปิด ตุยเลย
เปิดแล้วพวกมึงโดนได้ไหมกูไม่ไปไม่โดนเลย
ไม่รู้
เปิดกูยังโดนเลย
ออกกูแล้วเสียงไอเสียงถ้าเกิดเสียงมาให้นี่นิดนึง
ให้
เฮ้ย
นี่ไง
อ้อแตก
ไอ้เฮีย
จะเปิดจะปิดก็เหมือนกัน
จริง
โอ้วาร์ปกลับบ้านเลยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็วาร์ปกลับบ้านเออไอ้ยะจะ
กูโดน jump scare
คือไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งนั่งเป็นกล้องเว้ย
ไม่ผมว่าเราคือเราห้ามมองมันเอาจริงๆเลย
ไม่กูปิดไฟมันหนีไปเลย
ห้ามมอง เราต้องห้ามมองมันหรือเปล่า
เฮ้ย
กูมองมาแล้วปิดไฟอะไร
แม่งวาร์ปมาตรงนี้ไอ้เหี้ยใจเอ๋
อะไร
อยู่ดิ
ไปโดน
มันซูมไปหาใครวะไอ้
โอ้
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผมมันอยู่กับผมหนี
เหี้ย
มันวาร์ปมาหน้ากูเลยอะไม่
เลยหนีเลย
แบบคือพี่ไม่เดินพี่ไม่ทำอะไรเลย
มันจะวาร์ มันจะวาร์ปมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยวีแบบ
อ๋อกูโดนหลอกเลย
อย่าวาร์ป
อ๋อห้ามเดินห้ามเดินตอนมาเลยนี่
เป็นไปได้
เออห้ามเดินให้ยืนเฉย
เอากูลองเดินดู โอ้หัวมาอย่างนี้เลยเหรอ ขอโทษครับพี่ ผี
เราต้องหารูปอีกอันหนึ่ง
กล้องวงจรปิดไอเวส
ๆก็ปัญหาคือพอซูมแล้วใครมันจะไปรู้วะ
พาใครเดินพาใครเดิน
กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ผีดักอยู่ตรงนี้นะ
ช่างแม่งไปเจอรูปอ่ะนี่ไง
สวย
เก็บ
ครบแล้ว
ไปกลับไอ้เหี้ย
อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยแม่งมาปิดยืนนิ่งเลย
เฮ้ย วาร์ปมาอย่างนี้ก็วงจรปิดเลย เฮ้ยเฮ้ยเต้นเลยกูเต้นโชว์ไปที
ไหนอะไม่เห็นได้อะไรเลย
ไหนเดี๋ยว
เรียงว่า
ผิดเหรอ
ดูให้ไหนดูดิ เดี๋ยวดูให้
หรือว่าอันนี้ต้องสองอันนี้ห้า
ไหน
ไม่เห็นช่วยเลย
เหนื่อย
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ไง
อะไร
เรียบร้อยครบละ
อันนึงอย่าเพิ่ง อันนึงมึงอย่า
แล้วตรงนี้คืออะไร
อันนึงกูดูอยู่เนี่ย
ต่อภาพป่ะ
1947 1966 193 1นี่
เราต้องเรียงเหรอ
นี่จบแค่นี้โธ่ยากตรงไหนวะ
อยากตรงนี้แหละ เก็บเลย
ไอ้เหี้ยกด
เอาพวกเก็บอะไรใช่ปะ โอ้อะไร
ไม่รู้ใครเก็บมาไม่ใช่กูอะ
มึงกดแท็บดูดิอะไรเต็มกระเป๋าแล้วก็ไม่รู้
เนี่ย
ไม่รู้ว่า
เนี่ยอะไรอะ Find two room
โอ้โหเหี้ย เหมือนไฟเฟดดี้เลย
in one room เหรอ เราเหมือนเราอยู่ห้องไหนอะห้องนี้เหรอ
เราอยู่ห้องเรืองแสงปะ
ก็คือจะมีผีดักตามมุมเอาง่ายๆคือบังคับโดนหลอก
โอ้โหก็คือห้องเขียวที่เราอยู่เลยตอนนี้อะเราจะต้องออกทางไหนปัญหา
อ๋อมันอารมณ์ประมาณว่าแบบ มันเหมือนมันเป็นกล้องวงจรปิดอะ
เขาบอกว่าคุณต้องไปใส่โค้ดโชคดี อืม
โค้ดอะไรอะ
อืม ไม่รู้ต้องใส่โค้ดไอ้ตรงผีเนี่ยอะไรอะ danger area ห้ามอยู่ตรงหัวหมูเอาง่ายๆ กำแพงต่ำ ประตูหลัก อ๋อหมายความว่าเราต้องไปตรง ประตูฟ้าเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ แสดงว่าเราอยู่ประตูขีแต่เราอยู่ประตูขวาล่างเนี่ย
เอา เอาง่ายๆนะคือเราอะ ต้องอยู่มาตรงขวาเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายเจอห้องซ้ายซ้ายซ้ายออกมาขวา
ไม่อันนี้ไม่มึงบอกก่อนมึงที่มึงเห็นนะมึงหมายถึงมึงเริ่มจากตรงไหน
เริ่มจากตรงขาวๆเนี่ย
อ่ะ
ตรงไปใช่ปะซ้ายขึ้นแล้วซ้ายอีกเจอห้องซ้ายต่อได้สองห้องแล้วก็กลับออกมาเลี้ยวขวาแล้วก็เข้าห้องฟ้าต่อ
เออเอาไงเอาไงมึงนำเลย <laughs> อ่ะไอ้เหี้ย
เราต้องไปทางไหนอะทางขวาเหรอบอกไม่ถูกอะ
ไม่มันคือไม่มึงอ่านเนี่ยมันบอกให้ว่าอะไร
มันบอกให้ไปใส่โค้ด
ทูรูม สองห้องก่อนโอ้ยเหี้ยเอ้ยใครโดนวะ
อะไรอะ
โอ้โอ้ลมพัด
ลมแรงมาก
กูคานเลย
สอง
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะไรคือ
ใครวิ่ง
Have something coming เนี่ยห้องขวาออกมาจากกำแพงปุ๊บ อันนี้เราเลี้ยวขวาถ้าเราซ้ายไปทางนี้
เฮียเอายังไงก็ได้จะตามไหนก็ได้แหละ
ตามไป
ยังไม่เข้าใจ puzzle เลยเฮีย
ตามผมมา
กูก็ไม่เข้าใจ
มึงได้เสียงใครร้องไหม
ไม่เข้าใจตั้งแต่แรกอะ
เปิดเปิด
ไปเข้าท่อได้วะ
เปิด
เอ้าแล้วใครปิดแข่งกับผมเนี่ย
ออกมาไว้แอบ
เอ้าโอ้โหเพื่อนบ้านที่แสนดี
สไปเดอร์แมนโอ้ยน่ากลัวโอ้ย ใจ
ขวา ขวาเสร็จแล้วก็ซ้าย อ๋อต้องไปห้องแดงๆพวกนั้นแน่เลย
แอบก่อน
มึงได้เสียงมันปะ
โอ้
ได้ยิน มั่วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เห็นจะได้ยินเลยเลย
เอ้าไอ้เหี้ย
อ๋อ
มึงมั่วกูเอาไงเนี่ย
ไปวันนี้ก็เกมผีว่าเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายหรือ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรมา
เชี่ยวิ่งแล้ว
อะไรมา
กูแอบเลย
เฮ้ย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 
กูได้เสียงกูแอบมาเลยนะ
ผมที่เข้าไปหลบเลยครับ
ยังไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เป็น ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแพง ไอ้เหี้ยเป็นประตูใส่เพื่อนเอาแล้วไปคู่เลย
อ้าว สวัสดีไอ้น้องโอ
หายเลย
ไอ้เหี้ยไปปิดประตูใส่ไอ้เหี้ยตายเฉยเลยแต่
เคเราเอาแพ้มาดู map ก่อนไหมมาดู map ก่อนดีกว่ามั้ย
<laughs> ไม่ปิดก็ตาย
ไม่ปัญหาคือ
คือ
ไม่ปัญหาคือพวกมึงอ่ะตายนะกูอ่ะ
สู้ๆพี่เป็นกำลังใจใช่ไหมพี่ไป
ไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยกูก็ยืนมองอยู่เอ้ยเดี๋ยวกูปิดได้เดี๋ยวกูปิดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระแพงปิดใส่น้องเพื่อนกูกูงงเอ้าไอ้เหี้ย
ไม่ต้องปิดก็ได้
หายไปเลย
มึงไม่ต้องปิดมึงเปิดให้กูเข้าไปเลย
<laughs>
คือยังไงแมปตรงนี้อัพไปคือเราต้องไปตรงห้องไหนก่อน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ต้องเข้าห้องแดงเพื่อเปลี่ยนเพื่อแก้
โลอ๋อ โลวอ
puzzle สองห้อง
โลวอคือสีฟ้าใช่ปะ หรือไม่ใช่
น่าจะใช่โลวอล์กสีฟ้า
อ๋อโอ้ยโลวอ
มันมามันมา
คือกูต้องไปจุดสีเขียวหรือว่าเราต้องไปทำอะไรก่อน
เราต้องไปจุดเราต้องไปหลักๆคือห้องสีแดงเพื่อแก้ puzzle แล้วก็
อ๋อ ซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้เหี้ยมันจะปิดไล่กูอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูหลุดคำอะไรไปอีกแล้วอ่ะ
เยอะแยะเลยกูเซ็นเซอร์ไม่ทันทั้งคำ
<laughs> วายมันเดินมาหาผม
กูมั่วเหมือนกันนะเนี่ย
จริง
ต้องอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไร
นี่ไงเจอประตูแล้วปิดประตูเลย เข้ามาได้ห้องเราห้องหนึ่ง
ซื้อแล้วเหรอ
ใครอะ
ยัง
เสียงใครวะ
มึงก็วิ่งเสียงดังไปไหนก่อน อะไร มึงจะวิ่งทำไมอ่ะ
ไอ้ห่าเอ้ย
ไปเจอประตูแล้วเปิดเลย ปิดเลย
ใครมันท่อง A B C D E F G ใส่ผมไม่รู้เนี่ย
โอ้ยมึงกลับมาทำไมเนี่ยจะไม่ได้ออกที่เนี่ย
โอเค puzzle ตรงนี้มีตัวเลข
มีได้วยเหรอ
เหมือนให้ใส่เลขอ่ะ
กูรออยู่เร็วๆเร็วๆกูไม่ได้เล่นเลย <laughs> ตัวรออีกแล้ว
เอ้ย
มันให้ใส่เลข4ตัว
แป๊บนึงนึง ผมว่าอันนี้มันเหมือนไป
ให้กูเดานะไอ้เหี้ยอย่าบอกแก้แก้กันหน่อยเร็วๆ
แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงเงียบๆก่อน
ได้
หก โนไว้คือเหี้ยมีหกตัวที่38มีหกตัวแรกแล้วก็ตัวที่38
6ตัวแรกตัวที่38
อืม
6 1 3 1โอ้เราจะไล่กันยาวเลยนะ เอามันไม่เป็นไร6 1 3 2 6 1 3 3
ไอ้โนไว้นี่คืออะไรอ่ะมันรู้แค่ว่ามีหกกับแปด
เฮ้ย
โนไว้นี่คืออะไรอ่ะใครอ่ะพี่เคนเหรอ
กู
เนี่ยพี่เคนมาช่วยฟังหน่อยมันพูดอะไรไม่รู้เนี่ยมีหกกับแปด
แบบ
6
สี่ 6 9 3 6 9 8 9
6 9 8 9อ๋อได้แล้ว
6 โอ้เอ้ยแม่มึงไอ้เหี้ย
ไอ้ยสวย สวยมาก
มึงฟัง
นี่ไงครับตัว
โอ้
ไม่ออก
ทางออกชีพแล้ว
กูมาไอ้เหี้ยแล้วกูมาปุ๊บมึงให้กูฟังเลยเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โห ประเด็นคือกูไม่ได้จำแมปมาไง
แย่แล้ว
กลับ
ออกห้องไปออกห้องเลี้ยวขวาตรงไปเลยไอ้เหี้ยกู
ไปดูแมปก่อน
แย่แล้วไปทางไหนดีวะเนี่ย
ออกห้องเลี้ยวขวาตรงไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว วิ่งแล้วจ้าวิ่งแล้วจ้า เอาทางตันที่หายคนดู
วิ่งกลับมาดูแมปก่อนใจเย็น
ทางตัน
ตรง ซ้ายแล้วก็ตรงยาวได้ซ้ายแล้วตรงยาวซ้ายแล้วตรงยาวซ้าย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 ตรงยาว
สายตรงยาวพี่เคนมันมานะมันมานะตามหลังมาแล้ว เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบหาย
มาแม่มึง
ไอ้เคน
พี่เคนไปเลยเร็ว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 ไปเร็วไปเร็วไป
อะไร
กูจะบอกว่าทานไฟฉายหมดแล้วไอ้เหี้ย
เร็ว โชคดีพี่
เอากูช่วยไงอะ
แล้วประเด็นคือ กูอยู่ไหน
ซ้ายซ้ายเจอทางแยก ทางแยกเสร็จแล้วก็ เหนื่อยไอ้เหี้ย กำแพงหลังเข้า
จริงเหรอ ผมรอดนะผมรอดนะ
ตึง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 มาแล้ว
แชทขอเป็นกำลังใจ
พี่เคนพี่เคนตรงมาเลยตรงมาเลยตรงผมเคลียร์ตรงผมเคลียร์เร็ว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 
วิ่งอยู่
พวกมึงกูอยู่ไหนอ่ะกูอยู่ไหนก็
จะรู้มึงไหมเนี่
เร็วมาเร็วเร็ว ตรงนี้ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
ย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
แป๊บนึงนะรับพี่ปายมึงก่อน
พี่ปายอยู่ไหนเนี่ย
จะรู้ไหมเนี่ย
กูวิ่งมั่วเลย
เหี้ยแล้วแม่งวิ่งมั่วใครจะหามันเจอวะเนี่ย
ตรงนี้เปล่าวะตรงยาวตรงนี้ป่ะตรงยาว ใช่ป่ะ
มันต้องถามเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ทางไหน
เปล่าวะลองวิ่งไปดูก่อนก็ได้ไป ไม่ใช่มันอะบอกแล้วทางเมื่อกี้
ไม่พวกมึงอยู่แถวๆนั้นกันเลย ถ้าเข้าได้ก็เข้าไปก่อน
ไม่มึงจำห้องที่ไม่แป๊บนึงกำแพงอย่าเพิ่งมึงจำห้องที่มึงออกมาได้ไหมวะปาย
จำไม่ได้แล้ววิ่งไปแล้ว
ห้องใส่ทางเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็ไม่อยู่เป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่งพวกกูกำลังจำแมปอยู่
เอ้ยกูเจอแล้ว ได้ตัวเอง
เนี่ยเจอพี่ปายละอย่าเพิ่ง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 
แล้วพวกมึงแล้วพวกแล้วกูอ่ะ
แป๊บนึงพี่ปายมันมานะพี่ปาย
อ้าว เซ็ตเดี่ยวสุดเดี่ยวเสียวเมียว
โดนมันอะ โดนตอกสด
โอ้โหไม่โดนแต่มันไปหาพวกมึงแล้ว
ๆหลบอยู่หลบอยู่
กดหลบแล้ว
save save
มึงจะกลับมาหากูทำไมเนี่ย เพื่อนกูแม่ง
เฮ้ย
ไปปะ
โซโล
<laughs> ไม่ปัญหาก็คืออะ
มาแล้วพี่ปายมาแล้ว
เอา
มึงอยู่
เร็ว
เชี่ย
ไหนท่านแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮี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 ย
เสียวไปเด็
เฮ้ย
ไปไปต่อ
เดี๋ยว
แล้วกูโดนไล่ไง
ไป
ปัญหา
ไอ้กำแพง
เฮ้ย
เฮ้ยโดนแดก
กูโดนแดกเลย
โอ้โดนแดก32ด้วยแม่งเลย
<laughs> โดนแดกตามสองรอบ
สองตัว
โอ้
ใช่สองตัว
เออจริงด้วยสองตัวไอ้เหี้ย
แม่งกินผมกับพี่ปายสองต่อ ปายข้างหน้า
เชี่ย
มันจะมีสองตัวทำไมวะ
กูกลับละ ฮึบฮึบ
มาแล้วพี่ปาย
กูเข้ามานี่แหละ
เฮ้ยอย่า
ปิดเลย รอบเดียวไม่พอใจ
ต้องสองรอบโซยต่อ
เออ แม่ง
เฮ้ยกูออกได้กูออกกูจำทางได้ไอ้เหี้ย ความจำระดับไอน์สไตน์กูอะไอ้เหี้ย
ต้องซ้ำศพไอ้มันเกม toxic เกมซ้ำศพ
เฮ้ยกูออกเฮ้ยกูมาอยู่ที่เนี่ยที่ทางออกแล้ว
วิ่งอยู่พวกกูสับอยู่พวกกูสับอยู่ช่วยกูด้วยเฮ้ยเข้าประตู
ปิดประตูพี่ปายปิดประตูปิดประตู
นี่ไง
ปิดปิด
นี่ไงพวกมึงไม่
เออ ห้องไหนวะเนี่ย
เฮ้ ยเติมถ่านเลยกู เอาหนึ่งนะ รอไม่ค่อยกัน
ไปต่อปะ
ว่ามันวิ่งกลับมาปะ
ไม่รู้ไปก่อน
ไม่รู้
เฮียเสียงไม่มาแล้วเฮ้ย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 ไอ้เฮีย
มันมา มา พี่ปาย
กูโดนอีกแล้วเอ้ามึงก็โดนเด้อ
เหี้ย โดนดิ
เฮีย แม่งเอ้ยกูระเบื่อจริงๆ
มาแล้ว
โอ้โหมึงมาให้กูไปเลยไหม
มาแล้วกูออกไม่ได
เดี๋ยวพี่ขอจำแมป้ก่อน อ่ะคือซ้ายแล้วก็ตรงยาวเลย
ซ้าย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 ไอ้ไม่
ซ้ายตรงเราซ้าย
ซ้ายซ้ายแล้วตรงยาวอย่างเดียวปะ
เออไปกูงงแล้วเริ่มเลี้ยว
ไป let's go
ซ้าย
เฮ้ยใครมาเนี่ย
เอ้ยไอ้เจ้าตูสองทางเลยเบส
กระจ๋า สองทางก๊อปปี้
โดนแดกเลย โอ้ย double kill
มันสองทางขนาดนี้เกินไปวะ
กูยืนรอเลยเหี้ย
โอ้ยเอ้ยรอเสียงมันไปก่อนเอาไป
กูไปหา cutscene ให้มึง warp มาดีกว่าไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เชื่อแม่ให้กูไปเลยหรือยังไงนะเฮ้ย
เออมันโดบโดบแบบเนี้ย
วันนั้นกูหา cutscene ให้มึง warp มาเลยนะทางนั้นอะ
พี่เดี๋ยวเราดูขวาก่อน
รอมันไปก่อนเราโผล่ปุ๊บมันจะมาเลยวะ
ถ้าขวา ขวาตรงซ้ายซ้าย
ไอ้เหี้ยคานิกิ
พี่ปายไปขวาไหมถ้าขวาถ้าไปขวาคือขวาซ้ายซ้ายขึ้นจบ
คือห้องอะไรวะ
เอาหนึ่ง
มันคือห้องเหี้ยเนี่ย
ขวาปะ
ซ้าย
อ๋อไอตัวนี้มันออกมาจากห้อง
คือไปซ้าย
ซ้าย
ทดลอง
เราไปจากห้องซ้ายไหม
ทอดเดอะดอ
วนกลับมาแล้ววะ
มาแยะ โอ้ย
มาจังเลยอี โมโห
ไอตัวนั้นน่ะที่พวกเราเจออ่ะมันเป็นตัวไอ้นี่เว้ยตัวมันอยู่ตัวมันหลุดมาจากห้องทดลองมา
ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ขวาซ้าย
มันให้ทำอะไรวะ
โอ้มันก็แคมป์ยังเลยเนี่ยไม่ให้ไปไหนเลยเนี่ย
โอ้ย มันแคมป์กว่าอ่ะกูไม่โผล่
มึงรอแป๊บนึงดิอย่าเพิ่งออกมาทำมันเสร็จแล้วว่า
น้องถามว่าจะได้ไปไหมวันนี้
ปะ
เออนั่นแหละไม่ต้องน้องถามมากูถามไม่แหละไอ้เหี้ยว่าจะได้มามั้ยวันเนี้ย
มาแล้ว
โอ้แม่งเอ้ย
ไม่ให้ไปจริงๆวะ มันลูปไปที่เดิม
อย่าดูไปฉายปลาหัวแม่ง ไปขวาดีกว่าเอา
เอาตายเอ้ย
นี่ไงสวยงามมากพี่เคน
เจอกูไอ้เหี้ยขัดซีเลย
สรุป
ดี
พอแล้วนะเกมนี้พอเอา chapter เดียวพอเดี๋ยวเกมอื่นไม่ได้เล่น
perfect
สมบูรณ์แบบ
perfect
เราจะเริ่มกันเลย
perfect
ให้ผมทำเอง
มึงเป็นใครก่อนอย่าบอกนะว่า
กูว่ากูไม่ได้เหนื่อยเลยนะกูเหนื่อยพวกมึงพูดแล้วกูไม่ได้เหนื่อยอะไรกูเหนื่อยพวกมึงไง
มึงคือไอ้บูม กูเหนื่อยแล้วแดก โดนไป10เลย
ไอ้เหี้ยถามพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ทางหน้าทางออก
ไม่รู้ไม่รู้ว่ากูอยู่ไหนเอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะ
เมื่อไหร่มันจะพูดจบอ๋อพูดจบแล้ว โอเค
พวกเรากำลัง รอนายอยู่เรารอพวกนายมานานแล้ว
we have
ไม่เดี๋ยว อย่า
อ้าวแล้วกูไป
อ๋อ
กูเพิ่งออกไหม
เลย ลอยเลย
แม่ง
ฉันจะพาเธอลอย
มันจะให้กูเล่นอย่างต่อเนื่องเลยไหมหรือจะพากูกลับไปล็อบบี้กัน
ว่าน่าจะเล่นต่อ
อ๋อเช็ด
ตกสูงขนาดนี้ขาหักแล้วเนี่ย
สักพัก สักพักให้เดานะไอ้บูมโผล่มา เปิดไฟ เปิดได้
cutscene แล้วหมุน
แล้วสรุปมันเกี่ยวอะไรกับคนแรก
ด้วยไอ้เหี้ย
cutscene แล้วหมุนมากตอนนี้ไล่หมุน
ไม่สับกูอ่ะ
เอา
แล้วครับ
อีไม่
ใครเนี่ย
โอ้ย
ไอสัตว์
ชี้
ไม่เว้ยสับพี่นะ มาอารมณ์เหมือนแบบไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุดที่เหมือนแบบเป็นห้องทดลองใช่ไหมนะครับเรียกว่าเป็นเกาะทดลองอ่ะที่แบบว่าแบบทดลองโดยการแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะเอาคนหรือเอาเด็กๆที่แบบให้ที่คนเขาย้ายมาอยู่ที่เกาะก่อนเนี้ยแล้วจับมาทดลองไว้จนสุดท้ายมันไม่มีใครอยู่ แล้วแบบเกาะเนี้ยก็เหมือนอารมณ์แบบเขาเรียกว่าไงนะเป็นเกาะที่แบบว่าคนแม่งเข้ามา
อ๋อ
แม่งก็แบบไม่มีทางได้ออกไปก็เลยกลายเป็นเกาะที่แบบเหมือนสูญหายไม่มีเกาะนี้อยู่ประมาณนั้นนะ
อ๋อ
เออ
จบแล้ว
แล้วเราคือผู้ที่ถูกไอ้นี่มา